ก่อนที่นักแสดงจะแสดงบทบาทตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะฮะ เขาจะต้องมีการวิเคราะห์ตัวละครเพื่อให้ทราบว่าเหตุผลของการกระทำเหตุผลของภาวะจิตใจณสถานการณ์หนึ่งๆเนี่ยมีเหตุผลอะไรเป็นตัวรองรับ เวลาผู้เขียนบทนะก่อนที่เขาจะเขียนบทเขียนตัวละครใดๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีการวางแผนไว้เหมือนกันนะว่าตัวละครตัวนี้มีภาวะจิตใจอะไร มี background หรือภูมิหลังอย่างไร แล้วการกระทำคำพูดการเคลื่อนไหว องค์ประกอบทุกอย่างเลยนะฮะจะเข้ากันได้ดีสำหรับตัวละครนั้น ดังนั้นเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะวิเคราะห์ตัวละครตามที่ผู้เขียนบทเขาได้วางแผนมาอย่างไรนะในครั้งนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้ว่าการวิเคราะห์ตัวละครทำได้อย่างไร การวิเคราะห์ตัวละครโดยใช้หลัก Tridimensional Characterization หรือหลักการวิเคราะห์ตัวละครทั้ง สาม ด้าน ประกอบไปด้วยข้อใหญ่ สาม ข้อ และมีข้อย่อยเพื่อความเข้าใจในตัวละครอย่างถ่องแท้ดังนี้ ด้านกายภาพ Physiology ด้านสังคม Sociology ด้านสภาพจิตใจ Psychology ด้านกายภาพ ได้แก่ เพศ ชายและหญิงมีความแตกต่างกันทางกายภาพอย่างชัดเจน นั่นยังทำให้ความรู้สึกนึกคิดแตกต่างกันไปด้วย ดังที่เราจะเห็นบทความหรือข้อความแสดงทัศนคติถึงความแตกต่างนี้ เช่น ผู้ชายจะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบคิดมาก คิดเล็กคิดน้อยถึงรายละเอียดปลีกย่อย ในทางตรงกันข้าม ผู้หญิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ใส่ใจในรายละเอียดบ้าง ลืมวันเกิด ลืมวันครบรอบแต่งงานเป็นต้น อายุ ผู้ที่มีอายุมากกว่าในวัยชราย่อมมีความแตกต่างด้านกายภาพกับผู้ที่มีอายุในวัยกลางคน วัยเริ่มทำงาน วัยรุ่นหรือวัยเด็ก เช่นเด็กวัยรุ่นกับพ่อแม่ย่อมมีความไม่เข้าใจกัน มีความขัดแย้งกันอยู่เป็นประจำ ส่วนสูงและน้ำหนัก สภาพทางกายภาพด้านส่วนสูงมีส่วนแสดงภาษาภาพสำหรับการชมละครได้อย่างมาก เช่นคนที่มีส่วนสูงมาก เมื่อยืนเทียบใกล้ๆกับคนที่มีส่วนสูงน้อยกว่ามาก ย่อมดูเหมือนคนสูงกว่ามีอำนาจข่ม สีผม สีของดวงตา สีผิว ในประเทศแถบเอเชีย ลักษณะทางกายภาพนี้อาจจะไม่มีบทบาทแสดงความแตกต่างของตัวละครมากนัก ขอยกตัวอย่างในประเทศแถบตะวันตก ที่ลักษณะเฉพาะทางกายภาพ ทำให้ผู้คนรอบข้างมีทัศนคติต่อบุคคลนั้นอย่างไร เช่นผู้หญิงผมบลอนด์จะได้รับการขนานนามว่าเป็นบุคคลที่สวยงาม แต่จะถูกดูหมิ่นว่ามีโลกมีโลกทัศน์แคบ สนใจแต่เรื่องความงาม คิดเรื่องอื่นที่จริงจังไม่เป็น การแสดงท่าทาง ลักษณะท่าทางที่ติดตัวมาแต่กำเนิดหรือกำลังเกิดขึ้นณขณะเวลาหนึ่งๆ ทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกต่อตัวละครแตกต่างกัน เช่น คนที่ชอบนั่งหลังงอ คนที่ยืนห่อไหล่ หรือคนที่เดินก้มหน้ามองพื้นแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ หรือกำลังหมดกำลังใจ ในทางตรงข้าม หากตัวละครยืนตรง เดินก้าวฉับๆ แสดงถึงความมั่นใจและกระฉับกระเฉง ลักษณะภายนอก หมายถึงลักษณะโดยรวมทางกายภาพ เช่น รูปร่าง หน้าตา เป็นต้น คนที่มีรูปร่างดี หน้าตาดี ย่อมต้องมีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่ง การแสดงออกหรือความคิด ย่อมจะมีการแสดงว่าตนเองมีความมั่นใจ เช่น ทำให้มีการแสดงท่าทางที่กระฉับกระเฉง เดินตัวตรง จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบย่อยบางอย่างจะมีความเข้ากัน ทำให้ผู้ชมหรือผู้อ่านเข้าใจตัวละครได้ง่ายขึ้น แต่หากองค์ประกอบมีความขัดแย้งกัน เช่น เป็นคนหน้าตาดีแต่ขาดความมั่นใจ ทำให้ต้องมีการวิเคราะห์ด้านอื่นๆ เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าความไม่มั่นใจนั้นเป็นบุคลิกปกติ หรือเป็นเพราะมีสถานการณ์อื่นบีบบังคับ ข้อบกพร่องทางกาย ในทางตรงข้ามกับคนที่มีรูปร่างดีหน้าตาดี คนที่มีความบกพร่องทางร่างกายย่อมมีพฤติกรรม ความคิดที่ต่างกัน เช่น คนที่มีหลังค่อมโดยกำเนิด ผู้พิการทางด้านร่างกาย หรือการมีอวัยวะใดแปลกและแตกต่างจากคนทั่วไป ผู้ชมหรือผู้อ่านอาจมีความรู้สึกสงสารในขั้นเริ่มต้น การแสดงใดๆต่อมาอาจจะอยากให้เห็นว่าการกระทำต่อไปของตัวละครนั้นน่าเห็นใจ ลักษณะทางพันธุกรรม ถ้าในบทละครมีตัวละครหลายตัวที่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด และมีลักษณะทางกายภาพที่คล้ายคลึงกัน แสดงว่าผู้เขียนย่อมต้องการแสดงให้เห็นว่ามีความสัมพันธ์ทางด้านอื่นสอดรับกันด้วย เช่น ลูกสาวมีรูปร่างใหญ่โตเหมือนผู้เป็นพ่อ ลูกสาวอาจจะไม่พอใจที่ตนเองดูเหมือนผู้ชาย กลายเป็นความขัดแย้งที่ทำให้ลูกสาวมีปม มีพฤติกรรมทุ่มเถียงพ่อตลอดเวลาการแสดง ทีนี้ลองมาดูในด้านสังคมกันบ้างนะครับ ประกอบไปด้วย ชนชั้น ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าชนชั้นทางสังคมที่ต่างกันทำให้แต่ละคนมีความรู้สึกนึกคิดต่างกัน คนที่เติบโตมาในชนชั้นผู้ดีเก่า ซึ่งมีชื่อเสียงในสังคม มีฐานะดี มีคนนับหน้าถือตา ย่อมจะมีการแสดงออกทางกิริยามารยาท การพูดจาต่างจากคนที่มาจากชนชั้นที่มีฐานะต่ำกว่า เช่นคนที่เติบโตมาในครอบครัวชั้นสูง มีผู้ใหญ่อบรมมารยาทตลอดเวลา ย่อมจะใช้คำสุภาพ คิดก่อนพูด ส่วนคนที่มา ส่วนคนที่มาจากครอบครัวชาวบ้านชั้นแรงงานธรรมดา อาจจะพูดจาใช้คำไม่สุภาพ คิดอะไรพูดตรงๆ ไม่มีหางเสียง เป็นต้น อาชีพ การงานแต่ละคนอาจทำให้มีความคิดความอ่านต่างกัน หรือผู้คนรอบข้างอาจจะปฏิบัติต่อคนนั้นต่างกัน บางคนมีการแสดงออกด้านบุคลิกที่สะท้อนอาชีพของตน เช่น คนเป็นครูอาจารย์จะพูดจาเด็ดขาด ชอบว่ากล่าวตักเตือนหากเห็นใครทำอะไรไม่ถูกใจ พนักงานทำความสะอาดตามห้องโรงแรมจะเป็นคนรอบคอบ ใส่ใจในรายละเอียด บางครั้งผู้เขียนบทละครตั้งใจให้ตัวละครแสดงลักษณะเฉพาะของอาชีพนั้น หรือแสดงให้เห็นว่าการกระทำบางอย่างมีสิ่งที่ตัวละครทำเป็นประจำในอาชีพเป็นเหตุผล การศึกษา แน่นอนว่าการศึกษาทำให้คนเราต่างกันทางด้านความคิด ในการละครคนที่มีการศึกษาระดับสูงอาจจะเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองทำการใด ทั้งที่ในทางลบหรือทางบวกได้อย่างแยบยล ส่วนผู้ที่มีการศึกษาต่ำกว่าอาจจะถูกแสดงในฐานะถูกเอาเปรียบ ถูกหลอก เป็นต้น ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของแต่ละคนย่อมส่งผลต่อการกระทำพฤติกรรมทั้งสิ้น หรือแสดงออกเพราะเป็นนิสัยที่กระทำอยู่ทุกวี่วัน ตัวอย่างเช่น คนหนึ่งอาจจะตื่นนอนแต่เช้าตรู่ทุกวัน ผู้เขียนบทละครอาจจะทำให้นั่นเป็นสาเหตุให้คนคนนั้นได้ตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมเป็นต้น การที่ตัวละครจะทำอะไรขึ้นมาจะต้องมีเหตุผลรองรับ มิใช่จะเขียนหรือกำกับให้ตัวละครตื่นมาแต่เช้าตรู่ในวันหนึ่ง ทั้งที่ปกติเป็นคนตื่นสาย จะทำให้โครงเรื่องไม่มีความหนักแน่น ศาสนา คนที่มีศาสนาแตกต่างกันอาจจะสะท้อนมุมมองหรือพฤติกรรมที่ต่างกันไปด้วย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะสุภาพสตรี ย่อมจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้ถูกหลักศาสนา มีการสวดมนต์ในระหว่างวันหรือละหมาด งดรับประทานอาหารต้องห้าม เช่นเนื้อหมู เป็นต้น หากตัวละครได้รับการแนะนำว่านับถือศาสนาใดๆ การแสดงออกในฉากต่อมาต้องตรงกับหลักศาสนาด้วย ชนชาติหรือเชื้อชาติ เรื่องวัฒนธรรมของแต่ละชนชาติหรือเชื้อชาติเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราไม่สามารถใช้ชนชาติของเราเป็นบรรทัดฐานตัดสินว่าการกระทำของชนชาติอื่นไม่ถูกต้องหรือกล่าวว่าสิ่งที่เขาทำแปลก เพียงแค่มองว่าแตกต่างจากเรา ตัวอย่างเช่นหากตัวละครคนไทยเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย อายุในวัยกลางคนที่มาจากครอบครัวชนชั้นสูง ที่ได้รับการอบรมดูแลจากญาติผู้ใหญ่อย่างใกล้ชิด ย่อมจะไม่แสดงออกด้านความรักต่อหน้าสาธารณะอย่างโจ่งแจ้ง อย่างเช่นการกอดจูบกันเป็นต้น ตำแหน่งในชุมชน คนที่มีตำแหน่งต่างกันในชุมชนหรือสังคม ย่อมจะแสดงออกทุกด้านต่างกัน เช่น คนที่มีความเป็นผู้นำอาจจะแสดงออกมาในการประชุมบริษัท หรือประชุมหมู่บ้านอย่างแข็งขัน คนอื่นๆเห็นว่ามีศักยภาพก็จะเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มหรือหัวหน้าหมู่บ้าน ตำแหน่งเหล่านี้เองที่บอกให้ผู้วิเคราะห์ตัวละครได้ว่า บุคลิกลักษณะหรือสภาพทางความคิดของตัวละครในชั้นแรกเป็นอย่างไร การเป็นสมาชิกทางการเมือง ในเรื่องที่มีการเมืองเป็นศูนย์กลางหรือเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเนื้อเรื่อง การที่ตัวละครหนึ่งเป็นสมาชิกทางการเมืองต่างกลุ่มกัน อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของละคร เช่น กลุ่มหนึ่งรักการเปลี่ยนแปลง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักอนุรักษ์นิยมเป็นต้น สิ่งบันเทิงใจหรืองานอดิเรก สิ่งนี้เป็นความชอบส่วนบุคคล ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการกระทำหรือการตัดสินใจของตัวละครได้ เช่น ตัวละครหนึ่งชื่นชมผู้ที่ร้องเพลงเพราะเป็นชีวิตจิตใจ อาจจะติดตามสนับสนุนนักร้องคนหนึ่ง จนทำให้เกิดการกระทำที่อาจจะไม่มีเหตุผลขึ้นได้ อย่างการเฝ้าติดตามนักร้องคนนั้นไปทุกหนแห่ง เสียเงินเสียทองซื้อของที่เกี่ยวข้องกับนักร้อง จนไม่มีเงินเหลือจะกิน เป็นต้น แต่เหตุผลที่รองรับการกระทำนี้ก็คือ ความชอบสิ่งบันเทิงใจที่ตัวละครนั้นมีต่อการชื่นชอบนักร้องนั่นเอง สำหรับด้านสภาพจิตใจ องค์ประกอบด้านนี้เป็นสิ่งที่อยู่ข้างในของแต่ละคน มีองค์ประกอบย่อยต่อไปนี้ ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรือมาตรฐานทางจริยธรรม องค์ประกอบนี้ถูกใช้มากในเรื่องของความขัดแย้งด้านความรัก เช่นตัวละครที่มีทัศนะว่ามีเพศสัมพันธ์เป็นเพียงความสุขชั่วครู่ มาตรฐานทางจริยธรรมก็ต่ำ ทำให้การเป็นชู้กับสามีหรือภรรยาคนอื่นเป็นเรื่องที่ทำได้โดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา ในทางตรงข้าม คนที่มีทัศนะว่าการมีเพศสัมพันธ์ต้องมาจากพื้นฐานของความรักมากกว่า ความสุขทางกาย ย่อมจะต้องไม่ยอมให้ความต้องการทางกายมีอำนาจเหนือทัศนคตินี้ ยิ่งมีมาตรฐานทางจริยธรรมสูงด้วยแล้ว อาจจะเป็นประเด็นให้ขัดแย้งกับตัวละครตัวแรกอย่างรุนแรง อันนำไปสู่จุดพลิกผันของเหตุการณ์ก็เป็นได้ ความทะเยอทะยาน ตัวละครที่มีความทะเยอทะยานสูงย่อมแสดงออกได้จากการกระทำหรือคำพูด เช่นตัวละครเกิดจากครอบครัวชนชั้นกลางระดับต่ำ มีฐานะค่อนข้างไปในทางยากจน เนื่องจากพ่อแม่มีอาชีพทำงานในบริษัทกินเงินเดือนระดับกลางๆ แต่มีหนี้สินเยอะ มีลูกหลายคน แต่ตัวละครนี้มีความทะเยอทะยาน อยากจะหลุดไปจากวังวนชีวิตเช่นนี้ อาจจะตัดสินใจทำงานพิเศษเพิ่มมากมาย เพื่อส่งตนเองเรียนให้สูงกว่าระดับที่พ่อแม่เป็น หรือระดับที่พี่น้องของตนเป็นต้น ความคับข้องใจ สาเหตุที่ทำให้เกิดความคับข้องใจอาจจะทำให้ตัวละครหนึ่งกระทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง แต่ในฐานะผู้วิเคราะห์ต้องรู้ว่าเหตุผลของการกระทำนั้นคืออะไร เช่นในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ พนักงานบริษัทคนหนึ่งถูกปลดออกจากงาน ทั้งที่วางแผนจะเก็บสะสมเงินเดือน เพื่อการไปศึกษาต่อต่างประเทศ ความฝันพังทลาย เงินที่สะสมเริ่มหมดไปทุกที งานใหม่ก็ยังไม่มี อาจจะทำให้เกิดความคับข้องใจในต่อโชคชะตา ต่อสังคม ต่อบริษัทเดิม จึงทำให้ตัวละครวางแผนปล้น หรือประชดสังคมโดยการตัดสินใจเป็นคนเร่ร่อน การควบคุมอารมณ์ คนที่บกพร่องทางด้านการควบคุมอารมณ์ ก็จะแสดงออกทางสีหน้า แววตา คำพูด ที่แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดรุนแรง ผิดกับคนที่ควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดี แม้ในสถานการณ์เดียวกัน ตัวละครที่ควบคุมความโกรธไม่ได้ อาจจะด่าทอคนอื่นที่ทำอะไรให้ตนเองไม่พอใจ แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เช่นพนักงานเสิร์ฟนำเครื่องดื่มผิดมาให้ ตัวละครนั้นก็ด่าถึงบุปการีหรือใช้คำหยาบคาย ด่าทอถึงสติปัญญาของพนักงานเสิร์ฟ นั่นอาจจะกระตุ้นให้พนักงานเสิร์ฟกระทำการใดๆต่อมา ทำให้เกิดความขัดแย้งบานปลายได้ ทัศนะเกี่ยวกับชีวิต บางคนอาจจะมีทัศนคติในแง่บวกหรือแง่ลบเกี่ยวกับชีวิต เช่นตัวละครหนึ่งมีความคิดว่าการอยู่อย่างพอเพียงเป็นวิถีทางที่ดีที่สุด ส่วนตัวละครอีกคนชอบชีวิตด้านวัตถุนิยม หากให้ตัวละครทั้งสองแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ย่อมจะมีความแตกต่างกัน สภาพซับซ้อนทางจิตใจ เป็นภาวะทางจิตใจที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นในวัยเด็ก จากสภาพแวดล้อมหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นแรงขับที่เกิดขึ้นภายใน และขับเคลื่อนให้คนคนหนึ่งมีความคิดหรือพฤติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด เช่น Oedipus Electra Complex เป็นชื่อตัวละครหนึ่งในเทพปกรณัมกรีกโบราณ โอดิปุสเป็นผู้ชายหลงรักแม่ของตนเอง และอิเล็กทราเป็นผู้หญิงหลงรักพ่อของตนเอง หลงรักมากจนกระทั่งอยากจะฆาตกรรมผู้ปกครองอีกฝ่าย เพื่อตนจะได้ครอบครองรักแต่เพียงผู้เดียว ในทางหลักจิตวิทยา คนเราอาจมีสภาพนี้ในวัยเด็กที่ลูกชายอิจฉาพ่อ ลูกสาวอิจฉาแม่ และพยายามเลียนแบบเพื่อดึงความสนใจของผู้ปกครองที่มีเพศตรงข้ามกับตน เพื่อให้รักตัวเอง เช่นลูกชายอยากมีความเป็นผู้ชาย มีความกล้าหาญ มีความไม่กลัวอันตราย ลูกสาวมีความอ่อนหวาน พูดจาไพเราะ เป็นต้น ความสามารถ คุณภาพหรือลักษณะที่ดี ระดับสติปัญญา สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นว่าคนหนึ่งจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร หรือเมื่อมีองค์ประกอบนี้ ในด้านดีก็จะทำให้ผู้คนรอบข้างปฏิบัติต่อเขาแตกต่างกันไป เช่น คนที่มีความสามารถด้านดนตรีเป็นเลิศ ย่อมจะมีความสุนทรี ใจเย็น รักเสียงเพลง หรือชอบคนอื่นๆที่รักเสียงเพลงเช่นเดียวกัน อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ คนที่สามารถอ่านจิตใจคนอื่นได้เป็นเยี่ยม หมายถึงว่าเป็นคนที่คิดถึงบุคคลอื่นก่อนตนเอง มองเห็นว่าคนอื่นต้องการอะไร มีความรู้สึกอย่างไร ก็จะพยายามไม่พูดหรือกระทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ เป็นต้น หากเราได้วิเคราะห์ตัวละครแล้วนะฮะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละคร อ่านบทละครได้อย่างมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น สำหรับนักแสดงก็จะทำให้แสดงบทบาทนั้นได้อย่างถูกต้องตรงตามจุดประสงค์ของผู้เขียนที่อยากให้ตัวละครนั้นๆเป็นอย่างไรนะฮะ การแสดงการวิเคราะห์ตัวละครเนี่ยมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ผู้วิเคราะห์ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยไม่รู้ตัว นั่นเพราะว่านักเรียนหรือผู้วิเคราะห์นะฮะจะอ่านต้องอ่าน text หรือว่าบทละครที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วพอเราวิเคราะห์ไปในแต่ละข้อแต่ละด้านทำให้เรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ดีนะฮะในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษครับ